สวัสดีค่ะ ในที่สุดราคาทองคำก็อยู่ในช่วงของการพักฐานสะสมกำลังนะคะเขาเรียกว่า consolidation เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการปรับฐานหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยแทบจะไม่มีการพักตัวเลยนะคะ แต่การดีดตัวของทองคำเมื่อวานนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 3,000 กับอีก 37 US dollar ounce นะคะเพราะว่าได้รับแรงกดดันจาก 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกค่ะ เรื่องของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ตัวแรกที่เปิดเผยออกมาค่ะ จะเป็นดัชนีภาคการผลิตจากเฟดชิคาโกนะคะ ซึ่งปรากฏว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นอยู่ในแดนบวกประมาณบวก 0.18 ในเดือนกุมภานะคะ ดัชนี PMI นะคะ หรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ตัวนี้จะเป็นของ S&P Global นะคะ ปรากฏว่าตัวดัชนี PMI ภาคการบริการประจำเดือนมีนาคมเนี่ยออกมาดีเกินคาดค่ะ แต่ 54.3 ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนเลยนะคะ อีกเรื่องนึงที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงนะคะ จะเป็นเรื่องของภาษีศุลกากรนะคะของคุณทรัมป์ค่ะ ภาษีศุลกากรแบบตอบโต้ของคุณทรัมป์ที่กำลังจะบังคับใช้ในวันที่ 2 เมษายนนี้ อาจจะไม่ได้บังคับใช้เป็นวงกว้างค่ะ อาจจะเจาะจงไปที่ sector ใด sector หนึ่งนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีการยกเว้นภาษีศุลกากรสำหรับบางประเทศซะด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเทคนิคทองคำในระยะสั้นนะคะ ทองคำยังมีลักษณะของการ sideway แกว่งตัวออกข้างนะคะ แนวรับในโซน 3,000 ถึงประมาณ 3,200 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญที่อยากให้ทุกคนจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะถ้าหากว่าทองคำสามารถทรงตัวรักษาระดับอยู่เหนือแนวรับบริเวณ 3,000 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 48,300 ได้ จะสร้างมุมมองเชิงบวกว่าทองคำอาจจะเกิดการดีดตัวขึ้นอย่างน้อยๆในช่วงสั้นนะคะ ถ้าหากว่าหลุด 3,000 เหรียญนะคะ ให้ถอยจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไป ซึ่งวัดได้ราวๆ 2,988 ถึง 2,968 หรือราว 48,000 ถึง 47,700 บาทต่อบาททองคำนะคะ ดังนั้นตาแนวต้านระยะสั้นแนวแรกก่อนนะคะ บริเวณ 3,000 กับอีก 20 เหรียญ US dollar ounce นะคะ ถ้า convert เป็นราคาไทยจะอยู่ราวๆ 48,600 ถึง 48,800 บาทต่อบาททองคำนะคะ แนวต้านถัดไปบริเวณ 3,047 ถึง 3,055 นะคะ ดังนั้นใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยไม่ผ่าน 3,020 ถึง 3,033 แบ่งขายนะคะ ก็ควรตั้ง stop loss นะคะ รวมถึงเน้นเล่นสั้นเป็นหลัก เพราะว่าข่าวต่างๆนะคะ ยังมีโอกาสกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ